นายวิระกิติสุทธิกุลครับที่คนแถวนี้เรียกโกโตครับ
ค่ะ
อยู่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เอาเกี่ยวกับเรื่องดินก่อน
ก็ เรื่องดินเนี่ยเรื่องดินก็ ดินร่วนซุย
ค่ะ
แล้วก็ เป็นกรดเป็นกลางนี่เสมอหมด
กรดด่างปรับเลยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินเพราะ
ปรับเลย ครับภายใน 10 วัน
ภายใน10วัน
แน่นอน
อันนี้โกพิสูจน์เอง
ครับพิสูจน์เองครับครับ
ค่ะ เพราะเขาบอกปลูกกล้วยอ่ะดินมันดีอยู่แล้วอ่ะ
ตอนนี้มาปลูกไม่ใช่ดินดี ดินแข็งกระด้าง
ค่ะ
บางแห่งนี่ pH นี่10บางแห่งก็ลง4 ไม่แน่นอน
อ๋อ ทั้งกรดทั้งด่างไม่แน่ไม่นอนเลยแปลงเนี้ยนะคะเอาแปลงเนี้ย
ไม่แน่นอนแปลงนี้ชอบแปลงนี้ไม่แน่นอนไม่แน่นอน
แต่หลังจากใช้เพชรสุวรรณ10 วัน
ครับเสมอหมดปักดูได้หมดเลยเสมอหมด
ปักดูเลย ค่า pH สม่ำเสมอหมดเลยทั้งแปลง
เสมอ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 หมด
ปรับได้เสร็จแล้วมันส่งผลอะไรกับค่า pH ของดินเนี่ย
ทำให้ดินทำให้ดินร่วนซุยมั่งแล้วก็แล้วก็พืช งามเลยพืช
มันงามยังไงอ่ะ
ก็มันได้
ไป
แร่ธาตุมันมากเลยเพชรสุวรรณตัวเนี้ย
ค่ะ
ก็ มีตั้งหลายชนิดอ่ะ
มันมีหลายอย่าง
หลายอย่างหลายอย่าง
มีโดโลไมต์
โดโลไมต์ก็มีครับ
ปรับปรุงดิน มีฮิวมิก
ฮิวมิก กรดซิลิคอน
มีซิลิคอน
แล้วก็
อะมิโน
อะมิโน โพอะไรแล้ว จำไม่ได้
สารโพลิเมอร์
ตัดโพลิเมอร์ธรรมชาติ
โพลิเมอร์ธรรมชาติ มีเรียกว่ามีสิ่งที่พืชต้องการหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่คือข้อที่อาโกชอบ
ครับ